ว่าแค่แบบคล้ายคือกันเนาะ
เปลี่ยนเลยเนาะ
<laughs>
นี่ก็บ่จักคือกันนี่แต่
อ่ะทายเบิ่งทายเบิ่งผู้ใดเป็นเอื้อยผู้ใดเป็นน้อง
ว่าเพิ่นได้เพิ่น คิดว่าคนนี้น่าจะเป็นเอื้อยเพราะว่าเพิ่นร่างกายแข็งแรง
เป็นไง
โอ้
แม่นเพิ่นใหญ่คนนี้น่าจะเป็นน้อง
<laughs> ทางนั้นหัวเลย
เนาะ
ตามตาม
สิทางเราก็
โอ้
จะปะนะเดี๋ยวเงินให้น้องจักหน่อยกันนะ
อิหยังน้อบาดนี้อิหยังน้
โอ
อ
้สิน้องพอได้ซื้อบัตรเติมเงินบ่
เห็นว่าน้อง แม่นแม่นเพราะว่าน้องก็ยังไปเฮ็ดยังไปอยู่บ่อันเก็บ
เพื่อสิแวะมาบอกข่าวดีน้องเพิ่น
โดย
อืมก็ข่าวดีคือว่าสิเจาะน้ำให้หั้นแหละเนาะ
เจ้าน้ำบาดาล
สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาวนวลบ้านป่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพอสาวนวลมานี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะก็มาหาทางอ่าน้องเมย์แล้วก็น้องบิ้งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าโดยก็พาอ้ายคนไทยหั่นน่ะเนาะหนุ่มไทยพ่อแม่พี่น้องก็มาเยี่ยมมายามทางน้องเพิ่นเนาะวันนี้ก็ทางเฮาก็แวะไปหา อ่ากราบไหว้พระธาตุอิงหังเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นทางผ่านพี่น้องเอ้ยก็เลยชวนอ่าทางอ้ายเพิ่นมาหาทางน้องเมเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะโดยอ่ะจังใดก็ทางเฮาก็สิเข้าไปโอบไปลมหรือว่าไปคุยดิดน้ำกันหั้นแหละพี่น้องเอ้ยโดยเนาะอ่ะจังใดก็ก่อนอื่นก็สาวนวลผักนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางอ่าสาวนวลนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวนวลก็กับอ่าสาวบุญเพิ่นได้มาฮอดมาถึงเนาะแล้วก็พาทางอ้ายเพิ่นได้มาเที่ยวแล้วก็มาถ่ายทามน้องเมย์แล้วก็น้องวิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าผิดพลาดกันใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เด้อว่าซีเนาะสาวนวล
สบายดีเด้อ
โดยสบายดีสบายดีทั้งอ้ายเพิ่นนำเนาะ
โอ้ใส่เสื้อขาวว่าเสื้อขาวงามบ่คือขี้ร้าย
โดยงาม
งามอยู่
คันขี้ร้ายคันขี้ร้ายบ่ให้ไปนำแน่มื้ออื่น
หาใส่สุดหาใส่สุดขาวเด้องามใสสะอาดโดยสบายดีทั้งอ้าย
อ่าสบายดีเด้ อ
เพราะว่า
เพิ่น
สาวนวล
เรามาแต่วัดเนาะก็เลยแบบอยากใส่อันมันสะอาดงามตาแหน่จักหน่อย
โดย ข้อยก็คนผู้หนึ่ง ที่มักเสื้อขาว หลายคนก็อาจสิว่าข้อยใส่เสื้อโตเก่าเบิดปีเบิดชาติว่าซั่น
สาวนวลเนี่ยข้อยก็มักใส่เสื้อขาวนี่แต่ข้อยบ่มักแนวหนึ่ง
แม่น จั่งใดล่ะ
ข้อยคร้านซัก
โอ้มันเปื้อนไวเนาะ
แม่นแม่น
เออเนาะ
ไปเข้าไปทางในกันพี่น้องเอ้ย
ไปเฮือนเพิ่นบ่
อันนี้เรือนเพิ่นอยู่เลย
ผมยังบ่เคยมาจักเทื่อเด้นี่
บ่บ่เคยบ่บ่ออกมาต้อนรับแม่แน่เนาะ
ไผเด้มาหานี่เนาะมาเบิ่งดูว่าไผมาหา
ออกมาลูก มาเบิ่งดูไผแม่บุญพาไผมาออกมาลูก
อ้าโจ้โห
โอ้จำได้บ่โต๊ะอันนี้
<laughs> คุ้นเคยอยู่บ่
โต๊ะบ่นี่คุ้นตาอยู่บ่
ประจำบ่
นิดนึง
อ้าว
อ่ะสบายดีล่ะสบายดีเลยไปน้องเมย์ได้ลูก
เพิ่นเบิ่งหม้อข้าว
โอ้โอบอกเอื้อยออกมาเลยลูกเด้อเพราะว่าจะมีทางเพิ่นมาเล่นนำเนาะพูนทางนอกนั่นเพิ่นไปเอิ้นนั่นล่ะ
โดย
อ๋อ
โอ้อ่านั่งนั่งนั่งเนาะอ่า
เอานั่งก่อนนั่งก่อน
เพิ่นนั่งเพิ่นนั่งเนาะเฮาก็ทางเบาสีสันมานั่งทางนี้ก็ได้มันสิแจ้งเด้อยู่ทางนั้นหน้าข่อยสีดำฮะ
โอ
หน้าข่อยกำลังขาวๆอยู่ช่วงนี้
้ยเนาะ บ่ โอ้ยเนาะ
ซื้อปิ้งไก่มาฝากน้องมื้อนี้ไปค่ำมาค่ำเนี่ยพี่น้องเนาะไปหลายหม่องหลายบ่อนอีหล่ะ
จวดพุ่นจวดพี่
อืมแม่นสายจวดมานี่อีมาอีมาอีหล่ะ
ไปหาบ่อนนั่งแล้วบ่สีเอ้ยบาด
อืมอืมอืม
เราสิเอาไปอีกบ่ครับ
บ่บ่หรอก้
โอ
นั่งยากอยู่
บ่สิ บ่
<laughs>
อ๋อ
อ่ะพี่ลูกหล่ะพี่มาพี่ถูทางน้องเมย์เนาะพี่มาสบายดีไอ้
อ๋อ
เพิ่นได้อลูกอืมอืมอืมเข้ามาให้ทางน้องเพิ่นเข้ามานั่งพี่กันลูก
อ่ามาพี่มาพี่
นั่งเด้อล่ะเด้อ
โอ้ไปนั่งข้างบนก็ได้นะเห็นนั่งเพิ่น
ให้ผมนั่งนี่ก็ได้
โอ
นั่งนี่ก็ได้
้อ่ะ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 สบายดีไอ้นั่นเพิ่นนะลูกเด้อทางไอ้พ่อใจดีเพิ่นมาเล่นนำ
สบายดี
โดย อืมเป็นจังไดลูกมานี่
มาแต่ใส่บาตร
แม่ มาแต่ใส่บาตรโอ้ไปวัดได้อีล่ะ
หือ คนนี้บ่ที่บ้านว่าว่าเป็นกระเพาะนั่นบ่
แม่นแม่นอันนี้คือน้องมี
อ๋อที่ที่ที่ไปหาหมอมื้อนั้นคนนี้เนาะ
โดยเมื่อวานนี่กับคนนี้
อ๋อที่ไปเกี่ยวกับฟันคนละคนคืออ๋อ
แม่นเป็นจังไดฟันเจ้าอีล่ะ
อืม โดย ดีแล้ว
บ่ได้เจ็บบ่เจ้าเด้เป็นจังได
ดีแล้ว
อืมอย่าลืมกินยาคือหมอเพิ่นบอกเด้อ
โดย
กินยาตรงเวลาเนาะ
อืม แม่นเป็นจัง
เป็นจั่ง
กระเพาะบ่
ไดอีล่ะ
ใดน้อมื้อนี้
เป็นจังไดคืออยากหัวบัดนี้
คือโศกคือเศร้าแท้น้อ
หึ หึเป็นได้คือยิ้มบ่ฮุบแท้บัดนี้
ฮะ
คือยิ้มแท้เนาะ
มีคนมาเล่นน้ำลายบ่เคยเห็นเพิ่นอยู่บ่นี่ล่ะหึ
บ่
บ่เคยเป็นได้สาคือว่าอยากหัวอยากหัวก่อนแม่บุญบ่
อ่า อ๋อ
บ่
<chuckles>
ดีใจ
<laughs> ดีใจโอ้
อ๋อดีใจ
ดีใจอ่ะยิ้มยิ้มยิ้มดีใจ
เออ
ดีใจเพราะ
น้องเมย์ได้ซะฮะ
เพราะว่าบ่เคยมีไผมาเล่นนำแบบนี้บ่ลูก
คือ
โดย
อืม
เอ้เพิ่นมาจากเอต่างประเทศพุ่นนะอีล่ะ
บ่ได้มาใกล้ๆเนาะ
เพิ่นบ่ได้มาใกล้ๆแล้วเพิ่นพาแม่บุญมามื้อนี้รถจักรแม่บุญตาย <laughs> แล้วเพิ่นก็เลยพาแม่บุญมา
อืม
อืมมาหาลุงเจ้านี่แหละเนาะมาเยี่ยมยามเจ้าอืมกินข้าวกับหยังมื้อนี้หึ
ต้มหมี่
ต้มหมี่
ก็มี
เออ
กับตำบักหุ่งก็ตำบักหุ่งเจ้าจะกินเด้อตำบักหุ่ง้
โอ อันตรายเด้อล่ะเอ้ยกระเพาะเจ้า
อืมอย่าเด้
กินอย่ากินบ่เผ็ดเนาะกินก็
อืม
บ่ตำบักหุ่งนี่หมอเพิ่นบ่ให้กินเลย
แม่น ห้าม
บ่
บัก
แน่นอน
กินเลย
หุ่งสุกบักหุ่งดิบเพิ่นห้ามเลย
มันควรท้องควรหยังแม่น
อืม
เฮาก็มาหาน้องเพิ่นช่วงค่ำมื้อนี้เนาะ
โดย
ไปวัดไปกับไผไปสองคนนี่บ่
ไปใส่บาตร
อืมไปตอนเช้า
โดย
วันศีลใหญ่เนาะไผกำลังไป โอ้ใส่บาตร
มา มาแต่ใส่บาตรพอดีเห็นสาวกึม
โอ้มีคนโอ้สาวกึมเพิ่นมาบ่
โดย เพิ่นเอารำมาให้
เออมาเกือเป็ดน้อย
โดย
อืมดีใจดีใจมีคนเอาของมาให้ทางน้องมีเฮ็ดกินหยังมื้อนี้หือเมื่อวานนี่ก็
กำลังนึ่งข้าว
ทางน้องเพิ่นแต่งผ้าขาวถ่าเนาะทางแม่บุญก็มาบัดน้องเอาไปเมียนก็เลยต้องขอโทษขออภัยทาง
<chuckles>
เอฟ ซี เพิ่นเนาะอาจจะโอ้สาวบุญคือบ่มากินข้าวนำน้องเพิ่นแหน่ว่าซั่นเนาะเฮาก็มัวแต่เฮ็ดตัดคลิปทั้งนั้นน่ะนะเฮาก็เลยว่าสิกลับมาน้องไปไว้โอ้บ่เป็นหยังก็ไว้โอกาสหน้าก็ได้ว่าเนาะ
อืม โดย
เป็นจั่งใดน้องมีฮะคือหน้าบ่ยิ้มมื้อนี้
อืม คือเศร้าแท้มื้อนี้
เป็นจั่งใดหึ
ก็ยิ้มอยู่
เออ
เป็นจั่งใดมื้อนี้คะเซาะใสขึ้นบ่อืม
เวลาอันน่ะข่อยพาซิ่งยามใดเลาสิโฮฮู้
แม่นบ่
นั่นก็ยิ้มแล้ว
สาวนวลปลาซิ่งบ่เมื่อวานนี่
<laughs> แม่นบ่น้องเมย์
เออ
เวลาโหลดขุมแล้วก็บุ๊บขึ้นแล้วก็
อ๋อ
แม่นบ่
ลง แล้วก็ฮู้
อ๋อแสดงว่าซ้อมสาวนวล
โอ้ยอีกจักมื้อสิพาไปซิ่งอีกบัด
แม่นเพราะว่าเพิ่นซ้อน
อ๋อครับ ๆ
โอ้
นั่นมอเตอร์ไซค์ก็เลยว่าเอ้าเอื้อยเป็นวินมอเตอร์ไซค์เจ้าซ้อนท้ายเด้อว่าซั่นน่ะ
อีกจักสองมื้อสิพาไปซิ่งอีก
อ่า ซิ่งอีกบ่น้องเมย์
ไปแล้วพู้นแหล้วซิ่งไปทางพู้นแหละเนาะเพราะว่าเราก็อยากมาแจ้งนำเพราะว่าไอ้เรายังบ่ได้ไปจ่ายค่าที่ดินบ่แม่นมื้ออื่นก็มื้อฮื้อแหละสิไปเนาะไป
ซิ่งใส่บัดนี้ อืม
โดย
แน่นอน
ถือว่าน้องมันมีข่าวดีแต่ว่านี่
โอ้ยข่าวดีเข้ามากระหน่ำกระหน่ำซุมื้อนี่
โอ้ยข่าวดีมาหลาย
ปา
อืมคือมื้อนี้ก็สิมาแจ้งข่าวดีอีกเด้นี่อยากรู้บ่
โต เอ้า
อ้าวข่าวดีหยังอีกน้อบาดนี้
ว่าข่าวดีหยัง ฮะอยากรู้บ่
รอลุ้นรอลุ้น
โดย
ลุ้นก่อนเจ้าทายเบิ่งก่อนว่าแม่นหยังไผ
รอลุ้น
แม่นหยังน้อบาดนี้
สิทายถูก
ข้อยคือนั่งรถมานำเจ้าแต่เช้าคือบ่บอกข้อยก่อน
หึ
คือบ่รู้หยังติ <laughs>
บ่แล้วเจ้าลุ้นแม่ว่าสิเจ้าลุ้นเบิ่งดู
อืม
ข่าวดีหยัง
ข้อยก็ส่ำกับน้องเพิ่นแหละ
เอ้าข้อยให้ลุ้นเนาะอีหล่าเด้
ก็บ่รู้
ลุ้นลุ้น บ่รู้บ่ได้คิดว่าแม่นหยังน้องเมย์เด้ลูก
คือกัน
ลุ้นดูบ่จักเลย
รางวัล
โดย
สำหรับรุ่นรางวัลที่หนึ่งเนาะ
<laughs>
บอกบ่ซะไผก็บ่รู้
หยังน้อหยังน้อ
เก็บไว้ผู้เดียวบ่
เอ้าบ่บอกก็ไผสิรู้บัดนี้เนาะ
อยากรู้อยู่บ่
อยากรู้หั้นแหละ
อยากรู้
จักแม่นหยังน้อว่าสิ
อีหล่าอยากรู้อยู่บ่ลูก
โดย
อยากรู้
โดย
อืมวันนี้ก็ข่าวดีก็บ่แม่นข่าวดีหยังดอกบ่ซีเอ้ยเพราะว่ามันหยังก็มีครบเบิดแล้วแต่ยังบ่ได้ไปเฮ็ดซื่อๆ
ปาโต
สิมาแจ้งข่าวดีเพิ่มเติมคือว่า
โอ
ผู้ใหญ่เพิ่นสิเจาะน้ำให้
้ เออ
ดีใจนำดีใจนำบัดนี้
เสาเสาก็กำลังสั่งอยู่ช่วงนี้แต่บ่ทัน
นั่น
นั่นน้องเมย์ยิ้มเป้ยออกแล้ว <laughs>
มา แม่ เจาะน้ำให้พอเจ็ดเรือนมันก็ต้องมีน้ำมีรั้วมีแค
อา
มันมีครบเบิดแล้วแต่ข้อยสิมาแจ้งมื้อละเทื่อละเทื่อเนาะ
อื มค่อยเฮ็ดค่อยไปคือว่าแหละเทื่อละ
แม่นแม่นมาแจ้งบาท
ไปทีละขั้นตอนเนาะ
มื้อ
เดียวหลายจนได้ เอฟ ซีว่าเอ้าสมบูรณ์คือบ่ไว้มื้ออื่นแน่เพิ่นว่าเพิ่นก็อยากฟัง
แม่น โอ
<laughs>
คือกันเด้ว่าข่าวดีหยังเนาะ
้ เทื่อละตอนเทื่อละตอนอา
แม่นเอาไปตามขั้นตามตอนเอาบ่น้ำก๊อก
อ้าว
เอา
<laughs>
เจาะน้ำแล้วเจ้าต้องไปนอนเฝ้าไดไปบ่
เอาบัดนี้ฮะ
ฮะ
พอดี
ฮะ
ผ้าห่มผ้าห่มไปนอน
โอ้ไปหัวไปห้องไปนอนเลยบ่เออ
<laughs>
อ่ะเรื่องไปอยู่ไปนอนเรื่องเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานก็จั่งค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
แม่นแม่น
จั่งใดน้องเพิ่นก็ยังนอนนำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าคือเก่า
โดย
เพราะว่าเราก็ต้องเฮ็ดเรือนมันบ่แม่นสิเสียบจุบแล้วโลดใด่มันก็บ่สิแล้วเนาะ
แม น เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานมันก็เพื่อก่อเพื่อเฮ็ดคือว่าแหละ
แม่นแม่นแม่น
เพื่อหุ้มเพื่อห่อ
เราก็ต้องไปตามขั้นตอนเฮ็ดเรือนก็ได้เพื่อสิได้เสาเพื่อสิได้ปูนได้บล็อกได้อิฐ
ยังหลายอย่างเนาะ
แม่นหลายอย่างหลายแนว
เหล็กหลาปลาปีกเนาะ อะหลายสิ่งหลายอย่าง
เราก็ต้องมาแจ้งทีละขั้นตอนขั้นตอนแต่รู้ที่แน่ๆก็ว่ามีลักรั้วลักหยังแถมมาเฮ็ดรั้วหยังแล้วแล้วก็สิไปเจาะน้ำประมาณนี้
อืม
ก่อนสิเฮ็ดเรือนมันต้องมีน้ำ
โดย
ต้องไปตามขั้น
คันบ่มีน้ำนี่คือว่าเนาะบัดนี้
เจ้าก็ไปตักหนองเต่าพู้นแหล้ว
ไสเด้น้องเต่าบัดนี้เนาะ
จักอยู่บ่อยากไปอยู่บ่หนองเต่า
<laughs> อยู่ไสน้องเต่า
หนองเต่าก็อยู่พู้นแหล้วอยู่บ้านกุดสิม
อยู่หนองเต่า
<laughs> อีหล่าเคยไปบ่หนองเต่า
บ่ เคยไปแต่ป่าหนองหล่ม
เคยไปแต่หนอง
โอ้ ป่าหนองโดมก็มีบ่ล่ะ
แม่บุญก็สิเว้าหลายก็แต่เกิดไปเทื่อเดียว
อื ม ข้อยยังบ่เคยเห็นข้อยก็ได้
สาวบุญบ้านนาชวนไปกินข้าวมื้อน่ะก็เลยไปเป็นบุญตากับบุญปาก
เออ
เออ
มื้อน่ะ
อื
น้องเต่าข้อยเคยไปอยู่เทื่อหนึ่ง
ม นั
นี่เจ้าตั๋วข้อย่บัดนี้โอ้
ข้อยก็เมื่อแล้วบัดนี้
นเจ้านี่ก็เนาะ
ว่าสินี่
อืม
เคยไปอยู่เทื่อหนึ่ง
เคยไปเทื่อหนึ่งไปเฮ็ดหยังอะน่ะไปงมปลาบ่
แม่น บ่ไปกับ จักไปกับอ้ายเพิ่นแต่กี้เพิ่นพาไป
อ๋อ
ไปตามก้นเพิ่นหากะจื่อ
นึกว่าเจ้าไปหางมเต่านะ
อั่น ข้อยมาใหม่ใหม่ยังบ่รู้ชื่อเพิ่นซ้ำ น้องเพิ่นสองคนนี่ผู้ใดชื่อหยังแหน่
อ๋อ
เต่าดายบ่
นี่บ่เอาเจ้าคือบ่ถามซะข้อยจักแล้วเจ้าบ่จักเจ้าก็ถาม
อืม
เอ้า
แหละ
ถามเด้อ
เจ้าเว้าอยู่เนาะ จั่งใดสิขาดตอน
ให้ข้อยแนะนำบ่โอ้อันนี้ก็น้องอิหยังล่ะแนะนำตัวแล้วลูก
ให้เจ้าได้แนะนำ
วิ่ง
น้องบิ้ง
น้องบิ้ง
นี่ผู้นี้
โดย น้องเม
นี่น้องเมเจ้าบ่อยากรู้บ่ว่าเอ้ยพ่อเพิ่นชื่อหยังที่เพิ่นมาหาเจ้านี่อยากรู้อยู่บ่
น้องเมย์
รู้
ก็เจ้าก็ถามเพิ่นดูพ่อชื่อหยังมา
ถามเพิ่นเด้
อืมถามเพิ่นดูอีหล่ะ
จากไส ซั่นน่ะอีหล่ะ
พ่อชื่อหยัง มาจากไส
อ่าพ่อก็ชื่อชื่อเจเด็ด
เด้อ
บ้านเกิดเมืองนอนก็เกิดอยู่เมืองไทยของจังหวัดยโสธรแต่หม้อง
เออ
โดย
ที่เกิดอีหลีก็คือจะเอ่อจังหวัดอุบลโรงพยาบาลอุบลในช่วงนี้ก็เอ่อบ่ได้อยู่เมืองไทยดอกไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศนะคืออยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์อ่างานการเฮ็ดก็คือเป็นเขาเอิ้นช่างเครื่องที่จริง
โดย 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 โดย
เอ่อก็ได้ไปตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพู้นล่ะไปอายุส่ำอาจจะส่ำพวกน้องนี่ล่ะก็ไปเรียนอยู่พู้นก็ไปเรียนหนังสือจากไทยแล้วก็ไปต่ออยู่พู้นก็จบอยู่พู้นเลย
โดย
โดย
นี่ก็
แต่ผู้ใดเป็นเอื้อยเป็นน้องอะสะบุญนี่
มาเมืองไทย
เจ้าก็เบิ่งเอาเจ้าทายเบิ่ง
เจ้าทายเอาเบิ่งดู
อืม
ก่อนเขาเจ้า
แบบ
ทายเบิ่งก่อน
อยากรู้
ผู้ใดน้อ
หน้าตาแบบคล้ายกันเลยแบบ
สฟ้าแฝดเด้
<laughs> ส่ำแฝดหากเสียที่ทางน้องมีเพิ่นนี่จะจ่อยหน่อยหนึ่ง
ผู้ใดน้อเป็นเอื้อยบัดนี้
บ่ได้เป็นเอื้อย
เจ้าทายเบิ่งดู เจ้าทายถูกถือว่าโอเค
ทายถูกข้อยสิให้เงินพันหนึ่ง
อ่า ถูกเลข
โอ
พันบาทบ่
้
บ่แล้วพันควาย
โอ้ย <laughs> ไปเด้เนาะมันส่ำแฝดมันได้แบบว่า
แม่นบ่
ว่าแค่แบบคล้ายคือกันเนาะ
เปลี่ยนเลยเนาะ
<laughs>
นี่ก็บ่จักคือกันนี่แต่
อ่ะทายเบิ่งทายเบิ่งผู้ใดเป็นเอื้อยผู้ใดเป็นน้อง
ว่าเพิ่นใดเพิ่น ครับ คิดว่าคนนี้น่าจะเป็นเอื้อยเพราะว่าเพิ่นร่างกายแข็งแรง
เป็นไง
โอ้
แม่นเพิ่นใหญ่คนนั้นน่าจะเป็นน้องตามตามตามร่างกายเนาะแต่อาจจะบ่แม่นจั่งซั้นแม่นบ่นี่
<laughs> ตั้งนั้นหัวเลย อา โอ้
ตามหุ่นบ่
ลักษณะตามที่คนอัน
เออเพิ่นน่ะผู้นี้คือเอื้อยนี่อายุเพิ่นสิบเจ็ดปีแม่นบ่ล่ะ
อ๋อ อ๋อ
ผู้นี้น่ะคือน้อง
โดย
สิบสี่ปี
อายุสิบ
โดย
สิบห้าบ่ล่ะสิบสี่
สิบสี่
สิบสี่ผู้นี้น้องบิ้งผู้นี้น้องเมย์เนาะ
สี่ อ๋อ อืม
ส่วนหลายสาวนวลสิมักน้องวิ่ง
<laughs>
<laughs> น้องนี่เมื่อยเบิดมื้อให้แต่น้องวิ่ง
ข้อยตั้งข้อยตั้งชื่อใส่ว่าบิ้ง
วิ่งตลอด
แม่น
อ๋อเป็นหยังคือ
วิ่งตลอดน้องเมื่อยเบิดมื้อสาวนวลน่ะมามีแต่วิ่ง
เออ อ๋อ
<laughs>
ดีใจบ่ล่ะ
โดย
อืมจะได้น้ำมาได้ลูก
อืม
โดย
อ่าเราก็มาแจ้งนี่เนาะคือทางเราก็
โอ้
จักบาทล่ะเดี๋ยวเอาเงินให้น้องจักหน่อยก่อนนะ
อิหยังน้อบาดนี้อิหยังน้อ
อ๋อเห็นน้องพอได้ซื้อบัตรเติมเงินบ่
เห็นว่าน้อง แม่นๆเพราะว่าน้องก็ยังไปเฮ็ดยังไปอยู่บ่อั่นเก็บขยะที่ว่าไปเก็บ
ก็ช่วงนี้ก็บ่ได้เห็นน้องไปเพราะว่าหาก็ให้น้องเพิ่นพักผ่อนแหน่
อ๋อ อ๋อๆอือๆก็จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เพราะว่าก็เห็นอยู่ตามคลิปตามหยังนั่นล่ะก็สงสารอยู่แต่ว่าก็แม่นอยู่ก็แต่ว่าผมก็คิดจะช่วยอยู่แต่ว่าเห็นคนเขามาช่วยแล้วก็ผมก็ปล่อยให้เขาเจ้าช่วยไปนำหั้นนะ
โดยโดยโดย ไปไปเบิ่งตามคลิปน้องเพิ่น โดยโดย อืมไว้โอกาสหน้าเนาะ
แม่นๆๆครับ
ค่อยเบิ่งไปถ้าอันใดบ่ท่วงบ่ทันหรือว่าบ่พอก็จั่งว่ากันเนาะ
อา
ได้ลูก
แบบนั้นเนาะ
เจ้าลูกเงินให้
ก็ใช้จักหน่อย
อืมแต่สงสารน้องเพิ่นอันนี้แล้วหน้าตาน้องเพิ่นเซาะใสตอนเห็นเพิ่นใหม่ๆอู้ยแบบ
แม่นๆสงสารอยู่
แบบบ่อยากมองหน้าน้องเพิ่นเลยนะ
แบบแบบไร
เศร้า
บ่จักความสิบอกเจ้าอยากรู้ให้เจ้าเข้าไปเบิ่งคลิปแรกที่ข้อย
ฮะ
แม
พ้อน้องเพิ่น่เด้อ
น
มื้อมื้อแรกเลย
โดย
น้องเพิ่นบอกว่าถ้าว่าบ่พ้อข้อยบ่พ้อในมื้อนั้นอีกประมาณสี่ห้ามื้อนี่เมื่อยแรงน้องว่าเมื่อยเพิ่นว่าแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็อาการดีขึ้นแล้ว
เริ่มดีขึ้นบ่
เริ่มดีขึ้นตั้งแต่เราเข้ามานี่ก็ได้จักมื้อแล้วบุจำได้อยู่บ่แม่บุญพ้อเจ้าวันมื้อใด
สิประมาณสองอาทิตย์กว่านี่ได้แหล้วเนาะล่ะ
บ่ฮอดนะสองอาทิตย์ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
หึ ทิตย์ปลาย
จำได้บ่ลูกแม่เจอเจ้ามื้อใด
วันอาทิตย์ปลาย
ประมาณอาทิตย์นี่แหละบ่โดนดอก
ต้องย้อนเบิ่งในคลิปหั้นแหละเนาะรายละเอียด
แม่น
อีหล่ามีหยังข้าวน้ำกินมื้อนี้ลูกหึ
ว่าสิ ขั่วผักบุ้ง
อ๋อโดยโดยบ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าเรามามื้อนี้ก็เพื่อสิแวะมาบอกข่าวดีน้องเพิ่น
โดย
อืมก็ข่าวดีคือว่าสิเจาะน้ำให้หั้นแหละเนาะ
เจ้าน้ำบาดาล
ผู้แหละพอดีสิท่าไปเจาะพร้อมกันเด้อกับบ้านน้องหมวยเพราะว่าเอารถไปแล้วก็ต้องไปเจาะพร้อมกันเพราะว่ารถเพิ่นจั่ง
โอ้มื้อมื้อเดียวสิแล้วอยู่บ่เจ้าว่า
บ่แล้วก็สิบอกเพิ่นมื้อนั้นแหละ
เออครับ
โอ้
แล้วตัวนั้นพุด
เออๆ ๆ
แม่น
ปุ๊บก็ตัวนี้ปั๊บอ
แม่นแบบว่าเพิ่นก็สิบ่ได้แบบ
ืม
รถเพิ่นอาจสิบ่ได้ อั่น
ไปมา
แม่นก็
มันอยู่หม้องเดียวกันเลยบ่ที่
แม่นแปะกันเลย แปะกันเลยที่เพิ่น
อ๋อดีๆๆอ้ายสิได้เป็นพี่น้องกับอันนั้นเลยตัวนี้
แม่น ก็เพิ่นก็รู้จักกันอีก
อ๋อครับดีๆ
อือเพิ่นก็รู้จักกันอีก
ครับเออก็ดีแล้วเพราะว่าไปรู้จักมีหมู่มีพวก
แม่นแม่นแม่น
อยู่หั้นรู้จักกันก่อนน่ะดีแล้วเพราะว่าพึ่งพาอาศัยกันเนาะ
โดย
ครับอืมก็ดีดีใจนำน้องอยู่
<laughs>
มีคนมาช่วยหลายก็ก็ดีเห็นบ่
<chuckles> ดีใจทางเราก็ยัง
ดีใจคือกัน
อืมเคสทุกเคสนั่นล่ะเนาะ
ดีใจ อา
โดย
ก็
คนช่วยผู้หนึ่งก็ช่วยช่วยกันไปขึ้น
เจ้ารู้บ่เงินที่เจ้าให้น้องนี่
โดย
จักมื้อเก็บกระป๋องจั่งสิขายได้ส่ำนี้
บ่รู้แล้วบ่รู้แล้ว
สิบมื้อจักสิได้หรือบ่บ่ล่ะ
บ่ได้
หึ บ่ได้เดะสิบมื้อนี่
อืม
มื้อละสิบพันกีบนี่บ่ได้น้องว่า
อืม
เก็บกระป๋องน่ะเพิ่นทันได้ขายอยู่
อืม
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 มันน้อย เวียดบ่ทันมาเอา
อืม
ต้องสะสมหลายๆเนาะ
ครับ
ต้องให้มันหลายเติบหรือว่าเป็นซาวกิโลพู้นล่ะ
อืม
เพิ่นจั่งสิเข้ามาเอา เพราะว่ากิโลละพันกีบ
อืม
ให้ข้อย
ป๊
พันกี
ไป
าดโต
บโอ้แม่นอยู่โอ๊ยมันคือ
หาเก็บเบิดมื้อก็บ่พอโลแล้วข้อย
โอ๊ยๆ
ย้านบ่ได้อยู่ข้อยนะ
เนาะเพื่อเพื่อสิพอกิโลหนึ่ง
ย้านอดอยู่ข้อย
อืม
บักหลายเนาะ
บัดโลหนึ่งบัดพันกีบ โอ้
พันกีบมันสิซื้อหยังได้ล่ะพันกีบซุมื้อนี้
ซื้อขนมห่อนสองก้อน
ขนม
แม่นนั่นล่ะ
ขนมแบบถุงก็มันก็สี่พันกีบแล้ว
ขนมห่อนสองก้อน
ซื้อ
แม
เด้
มาม่าก็บ่จบ
่น
มาม่าถุง ถุงห้าพันเดี๋ยวนี้
อ๋ออ๋อ
ฮอดห้าพันเดะ
ห้าพันแล้วตามร้านค้า
ห้าพันห้าพันห้า หกพันก็ยังมี
หือ ห่อหนึ่งหั้นใด
<chuckles>
ตามร้านค้าบ้านเรานี่ห้าพัน
อา อืม
อืม
ทางนี้เดะล่ะ หึ
คือกัน
ทางนี้ก็คือกันอืม
โดย
เห็นบ่ คือกัน
อืม
แพงขึ้นนำมื้อเนาะ
แพงขึ้นละมื้อ บ่หยังก็แพงเดะบัดนี้เจ้าสิฟ้าวเอาเมียก็ฟ้าวเดะ ค่าดองมันแพงขึ้นละมื้อใด
แม่น แต่ข้อยบ่มีแนวช่วยใด
บ่าวจิตแต่งห้าสิบล้านนี่เจ้าย้านร้อยล้านพู้นเดะ
๋
คันเจ้าเอานี่
ป๊าดโต
อ้าวเว้าเว้าสียังเป็นโสดอยู่บ่นี่
เจ้า เป็น
ยัง
โสดอ๋อจักแล้วเนาะบ่รู้เด้
โสดเดะน่ะ ยังบอกให้เพิ่นฟ้าวเอาเดะ
ถาม
ค่าดองมันสิขึ้นเนาะ
เพิ่นมีแล้วบ่ผู้สาวบัดนี้
บ่จักนำเพิ่นแหล้ว
ขึ้นตามเรตเงินบ่
เอ้อ
เรตเงินขึ้นค่าดองก็ขึ้น <laughs> เว้าหยอกว่าซี้เนาะ
<laughs> โดย
<laughs> พี่เด้อไผอยากกินน้ำ น้ำน้องเมย์นี่แซ่บหลายว่าซี้เอ้ย
อืม น้องมันก็ซื้อน้ำมาต้อนรับอย่างดีเนาะ
ต้อนรับ
อืม
ข้อยเห็นในคลิปเจ้าก็ โอ้ ว่ะ
แม่นบ่
เอาน้ำมาท่าอย่างดีเนาะว่ะ
ปลื้มปลื้มใจแรงเนาะ
แซ่บก็แซ่บ กินจนบ่ได้หย
อา
<laughs>
ำ <laughs> น้ำน้องเมย์
อ้าว ปกติกินน้ำก็หยำบ่
หยำแหล้วกินน้ำก้อน
เออ
<laughs>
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 อันนี้น้องเพิ่นเอาน้ำมาให้ซื่อแล้วบ่ได้หยำ
แม่น
อื
กลืนอย่างเดียว
ม
เกิดอย่างเดียว
<chuckles>
อ้า เว้าหยอกพี่น้องเด้อ
อา
อย่าซักอย่าซาเด้อสาวบุญเด้อ ว่าแล้วเนาะ
เอ้า อีหล่าใช้สายลำเจ้าน่ะ สายสลิงคอเจ้าอยู่ไสล่ะ
นี่เด้
บ่ ผู้นี้นะ
ฮะ
ข้อยถามผู้นี้
อ๋อ
เอาไว้ไสอีหล่า
เอาไปไสลูก
ไว้ตู้
อืมอือ
โอ้ยโอ้ยๆ
ๆ ๆ อ่า บ่เป็นหยังอยู่เรือนอยู่ซานเนาะ ถ้าเราบ่ได้อยู่ก็เวลา
อืม
อืม จักสิเว้าหยังบาดนี้ แม่นหยังก็เว้าไปเบิดแหละ
มีแต่สิได้กลับเนาะบัดนี้
ที่สาละวันลาลงแล้วบัดนี้
แม่น เพราะว่า ย้านทางอ้ายเพิ่นฟ้าวเด้
แม่น
<laughs>
บัดนี้เราก็
โดย
เว้าอันนั้นก็เกรงใจเพิ่นแหน่เนาะ แบบว่าเพิ่นก็พาเราเหาะเบิดมื้อมื้อนี้
ครับมานำสายจวดกับเป็นนำสายจวดเด้ย
แม่น หอบเหนือหอบใต้ <chuckles>
แม่น บ่เป็นหยังมื้อนี้เพิ่นเต็มใจ เพิ่นอยากไปสายบุญเพิ่นว่า
โดย โดย
เพิ่นอ
โดย
แม่น
ยากพาไปเพิ่นน่ะ เพิ่นเว้าเองเพิ่นใด เพิ่นมีน้ำใจเดะ บ่แม่นว่า เอ้ บ่มีน้ำใจเดะเป็นคนไทยก็มีน้ำใจเป็นคนไทยที่มีน้ำใจเพิ่น
บ่แม่นว่าเรา โดย
อืมครับ
อืม
อ้าว ก็อีหลีเนาะ
โดยโดย
คนไทยก็มีน้ำใจอยู่แต่ละ
แม
แม่น่
น
คนเราที่เราผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเข้ามาก็มีทั้งคนไทย คนลาว ทางน้องเพิ่นแม่น
หากแต่ส่วนมากมากนี่สิคนไทยหลายเนาะ
คนไทยก็หลาย คือน้องเมย์นี่
คนลาวก็เฉพาะผู้อยู่ต่างประเทศว่าซี้ก็มีคือกัน
แม่น
โดย โดย ที่ว่าคนลาวที่ว่าเพิ่นซื้อที่ให้น้องนี่ก็มีทางไอ้แม่ใจดีเพิ่นอยู่ เพิ่นเป็นคนลาวแต่เพิ่นไปอยู่ไอ้อเมริกา ไอ้ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยนี่คือเป็น เป็น เป็นพระอาจารย์ที่ว่าอยู่ไอ้เป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดไอ้อิหยังน้อ
อืม
เพิ่นก็อยู่
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก
อย่าเด้อเจ้าเด้อ จักหน่อยเจ้าสิเว้าผิด <laughs> เอ้าเบิ่งเบิ่ง
โอ๊ย บ่ผิดเดะ เบิ่งข้อยเบิ่งข้อยข้อยข้อยจดไว้ได
โอ้
ข้อยจดไว้เพิ่นก็
ขนาดนั้นบ่น่ะโอ้
จด
เอามาอ่านให้เบิ่ง
บ่ มื้อนั้นพู้นข้อยจั่งสิบอกอีก
อ้าว
มื้อนี้เว้าส่ำนี้ก่อน พระอาจารย์เพิ่นพู้นแหล้วมื้อไปจ่ายเงินพู้น
แล้วซะ
โดย
<laughs>
จำไว้อยู่ในใจข้อยเดะสาวนวลข้อยจื่อบ่ลืมเดะ
บ่ได้ลุ้นเนาะน้องเมเนาะ
ผู้มีพระคุณเนาะ
เออแม่นแม่น
โดย
จำไว้อยู่ในใจ ทั้งจดทั้งจำ แบบบ่ให้มันลบเลย
แม่นแม่น
ลางเทื่อมัน มันลืมทางนี้ก็จดใส่เจียไว้
จดดี
แม
บัดนี้
จดดีก่ว่าจำเพิ่นเว้าอยู่เด้
น
แม่น ข้อยจด
ทั้งจดทั้งจำหั้นล่ะเนาะ
แต่ว่าเพิ่น ไอ้ มื้อไปจ่ายเงินพู้นแหละสิบอกเพิ่น
โดยโดย
บอกเอฟ
โดย
ซี ให้ได้รู้เนาะ
ว่ามีไผแหน่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าที่ดินนี่แบบสมทบกันบ่
มีอยู่สอง สอง มีอยู่ผู้ใหญ่ใจดีอยู่สองท่าน หรือว่าพ่อกับแม่ แล้วก็มีพระอาจารย์
โดย
เพิ่นก็สมทบเข้ามาพระอาจารย์เพิ่นเป็นคนไทย
อืม
โดย
อืม
อ่าก็ดีใจนำนำน้องเพิ่นเนาะ
โดย
มีที่ดอกที่ดินแล้วบัดนี้
แม่น เรื่องเสาเรื่องเจาะน้ำนี่ก็เป็นพ่อใจดีก็อยู่อเมริกาคือกัน แต่ว่าคนละคนที่เฮ็ดเรือนเฮ็ดชาน
โดย
แล้วก็เดี๋ยวก็มันก็สิตามมาเรื่อยเรื่อยเนาะ
ครับครับ
ว่าก็มีแต่ให้สิ่งดีดีเข้ามา โอ๊ย อยากได้ยินเสียงปากลูกสาวเลย มีแต่แม่โม้
<laughs>
เว้าจักบาทแหน่อีหล่ะ
มีแต่ทั้ง
อืม
ในบุญเว้าคนเดียวเนาะอันนี้
หาเว้าเบิ่งดูลูก เว้าเป็นบ่
เป็นแนวใดล่ะอีหล่ะ หือ น้องเมนี่คือใจลอยแท้นี่ หือ
มื้อนี้คือแปลกประหลาดจังเลยว่ะ
โอ้ยบ่ได้พาไปซิ่งจักบาทบ่เนาะ โอ้ มอเตอร์ไซค์บ่ได้เอามาเนาะว่าสิ
ฮะ
หายมายกมือ
ให้หยังอะน่ะ
เอ้า มื้อเช้านี้
ให้หยังล่ะ
สาวกึมเพิ่นถามว่า เจ้าอยากฝากหยังถึงแม่เจ้าแหน่
โอ้
อืม
อื
คิดฮอดแม่บ่
โดย
โอ้ยเนาะ
<laughs>
อ๋อ
ธรรมดาเลยเด็กน้อย
โดย โดยก็เป็นของธรรมดาของ
มีแม่เขาก็ต้องคิดถึงแม่ธรรมดา
โดยโดยบ่เป็นหยังเนาะ
คนที่เป็นลูก
เราก็ตัวใดมันเศร้าเราก็บ่สิถามถึงน้องเพิ่นเราก็มีแต่สิเอาความเฮฮาเข้ามาเพราะว่าเราบ่อยากเห็นน้ำตาของน้องเพิ่นเพราะ
โดยโดยแม่น
โดย
ว่าที่เราเข้ามานี่มีแต่อยากให้น้องเพิ่นมีความสุขมีแต่รอยยิ้ม
ให้สดใสขึ้นเนาะ
แม่นที่ว่าเราเข้ามาเราต้องการให้น้องเพิ่นมีรอยยิ้มเราบ่อยากให้น้องเพิ่นเศร้าสิ่งที่มันบ่ดีก็สิ่งที่ว่ามันเฮ็ดให้เราบ่สบายใจเราก็บ่ต้องมาเก็บมาคิดล่ะลูกเด้อ
อืม
โดย
บ่ต้องคิดเราคิดคือแม่บุญบอกแหละแนวใดมันสิสบายใจวางตัวให้สบายบ่ต้องกดดันตัวเองเห็นแม่บุญมาหรือว่าไผๆมาเราบ่ต้องว่าโอ้ยข้อยสิทำตัวจั่งใดให้เจ้าทำตัวปกติเด้อบ่ต้องว่ามาคิดโศกเศร้าหยังที่ว่าแม่บุญเข้ามาคืออยากให้เจ้ามีแต่รอยยิ้มเด้อลูกเด้อ
แม่นสำบายสำบาย
โดย
เอาลองยิ้มเบิ่งดูซะยิ้มแรงๆมื้อนี้คือบ่เห็นแข้วเจ้าหลายแล้วมื้อนี้ยิ้มให้แม่บุญเบิ่งดูแม่บุญอุตส่าห์มาแจ้งข่าวดีเห็นรอย
ยิ้มเห็นแข้วยิ้มเห็นแข้วอาแข้ว
เออ
ยิ้มลูกเด้นี่
อืม
กอดกันให้แม่บุญเบิ่งดูได้แจ้งข่าวดีแล้วเร็วๆเออทางเอฟ
แข้วมีเสน่ห์อ่าบ่ต้องอัดดอก
ซี มันก็อยากเห็นเด้ลูกเอาแล้วลูกเอาบ่ต้องฮ้องบ่ต้องไห้นี่แม่บุญต้องการรอยยิ้มแม่บุญบ่อยากเห็นน้ำตาลูกอีกแล้วยิ้ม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 อืมจั่งซี้คนเราถ้าว่ามีแต่น้ำตาแล้วมันสิเฮ็ดให้เราโศกเศร้า
อืม
แม่น
แล้วมันสิบ่มีความสบายใจถ้าเรายิ้มมันสิไปพาให้เราสบายใจแล้ว
แต่ก็คิดหลาย
อืม
มีแต่เบิกบานแบบดอกไม้เจ้าเห็นบ่คันเจ้าบ่รดน้ำแล้วมันสิเหี่ยวคนคือกันคันมีแต่เว้าแนวเศร้ามันก็สิร้องสิไห้
สิเหี่ยวสิหุบ
อืม
อืมสิเหี่ยวสิฮุบคือคนบ่กินน้ำนี่แหล้วบ่กินน้ำมันก็ฮุบเข้าแล้วคนก็ได้
อืม
<laughs> เออต้องยิ้มมันจั่งสิแบบให้เราเบิกบานไปบ่ต้องร้องต้องไห้
อืม
ไห้มาหลายแล้วเด้อ
อืม
เนาะ
ครับครับ
เราก็สิบ่รบกวนน้องเพิ่นบัดนี้มาเว้าหลายแล้วเดี๋ยวมื้ออื่นพู้นแหละ
โดยโดย
จังว่ากันใหม่เนาะ
จั่งสิมาใหม่เนาะ
อืม
แม่นแม่น
มื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปจากนี่ปิ้งไก่เด้ออีหล่าเด้อ
โดย
อืม
โดย
อืมสิอำลาพาจากไปซะก่อนมื้อนี้ให้ทางอีหล่าขอบบุญขอบคุณไปทางพ่อใจดีเพิ่นที่เพิ่นให้เงินถึงเจ้าเด้อลูกเพิ่นตั้งแต่เพิ่นอยากได้ยินนะอวยพรให้เพิ่นให้พรเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็สิได้เดินทางกลับบ้านเพิ่นมื้อ
แม
โดย
อื่นแล้ว
่น แม่น
อย่างน้อยก็เว้าจักคำสองคำ
อวยพรเป็นอยู่บ่
เป็น
<laughs>
เอาล่ะยกมือขึ้น
โดย ขอขอบคุณขอบคุณเด้อทางพ่อใหญ่
พ่อใจดีสิก็ได้ลูก
อ่า
พ่อใจดี
<chuckles>
ขอให้สุขภาพ
ยังบ่เป็นพ่อใหญ่ <laughs>
จักจะเป็นปานใดดอก
ตั้งใจลูกตั้งใจ
อาๆ
พ่อใหญ่ก็ได้
ๆเอา ๆ
ขอให้สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรง ขอให้
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี
ให้เพิ่นเดินทางปลอดภัยเด้
ขอให้เพิ่นเดินทางปลอดภัยเด้อ
อ โดยเด็กน้อยอวยพรบ่เก่งอันน้องบิ่งนี่สิเก่งกว่าเอื้อยได้อะลุยลูกหล่ะ
อืมลองเบิ่งลองเบิ่ง
อืม
ขอขอบบุญขอบคุณ
พ่อใจด
พ่อีใจดีเด้อ
ที่มาเยี่ยมยามน้อง
ที่มาเยี่ยมยามน้อง ขอให้สุขภาพเข้มแข็ง แข็งแรง ขอให้อยู่ดีมีแรง เงินไหลนองทองไหลมา เดินทางปลอดภัยเด้อ
โดยสาธุเอา
สาธุ
ส่ำนี้ก็ถือว่า โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดยโดย
บ่เป็นหยังจั่งใดเราก็สิขอตัวอำลาพาจากไปซะก่อนเนาะ
โดย
ซั้นก็สิกลับแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ะสำบายดีป่ะลุงนั่นล่ะ
โดย
โด
อ่าสบาย
สบายดี
ย
ดี
สบายดีสบายดี
สบายดี
โดย โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสาวนวลกลับมาหาทางน้องเพิ่นเนาะโดยค่ะมื้อนี้ก็พาทางอ้ายเพิ่นมาเยี่ยมมายามทางน้องเมย์แล้วก็น้องบิ้งเนาะโดยอ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือว่าเนี่ยเนาะมาดินมาหยังน้องช่วงอ่าตอนค่ำๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าทางเราก็ดีมกดีใจนำน้องเพิ่นเนาะที่มีคนฮักคนแพงอ่าเอ็นดูสงสารพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่า ก็สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะโดยผิดพลาดประการใดก็คือว่านะพ่อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะเทื่อก็เว้าผิดเว้าถูกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวนวลก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณทาง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามและก็รับชมเนาะโดยฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดี